เผลอแป๊บเดียวนะครับก็เข้าสู่ตอนที่ 5 ในทริปสำรวจลี่เจียงต้าหลี่ไปกับ The Bucket List ครับ ในวันนี้นะครับเราจะพาคุณไปเที่ยวชนบทนั่งรถม้าชมท้องไร่ท้องนา ริมทะเลสาบเอ๋อไห่อันงดงามครับ ที่นี่นะครับเป็นที่ที่อินฟลูชาวจีนเนี่ยชอบมาทำคอนเทนต์มากๆครับ จากนั้นนะครับจะพาไปจิบชาสามถ้วยของชาวป่ายครับที่เต็มไปด้วยปรัชญาที่น่าเรียนรู้มากๆครับ และปิดท้ายด้วยการพาคุณไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองต้าหลี่ครับ และไปหาของกินยามดึกกันที่เมืองโบราณต้าหลี่ครับ ติดตามทั้งหมดนี้ได้ใน The Bucket List วันนี้ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับท่องเที่ยวที่บล็อกเกอร์ชาวจีนเนี่ยเขาพามานะครับแล้วตอนนี้ดังมากๆในโซเชียลนะครับตอนนี้คนไทยก็เริ่มมาตามแล้วนะครับนี่คือหวานหงเฉียวหมาชือนะครับคือการนั่งรถม้าชมความงดงามของชนบทในต้าหลี่แห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
ฮัลโหล
โอ้โหบรรยากาศดีมากครับพี่ดารา
你好 ตอนนี้เราอยู่ที่วางหงเซียวหมาเชอค่ะกำลังนั่งรถม้าเที่ยวชมชนบทของต้าลี
อ๋อ อ๋อ
เย้
โอ้
มัน unseen มาก
unseen มาก
<laughs> แล้วก็เหมือนเราอยู่ล้อมอยู่ด้วยภูเขาสองด้านเลยคือเฮ้ยไม่ใช่สองด้านน้อง360
โดยธรรมชาติเนาะ
องศา
ใช่ใช่
กลิ่นขี้ม้าด้วย <laughs>
<laughs> มันต้องมีกลิ่นธรรมชาติพี่หอมๆ
ใช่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 
กลิ่นหญ้ากลิ่นม้ากลิ่นขี้ม้า
แล้วก็อากาศกำลังดีเลยวันนี้นะคะ
ดีครับ
ตอนนี้9 โมงนะคะอาทิตย์ที่กำลังดีเลยนี่เขากำลังลงพืชกันอยู่นะคะ เพราะเดี๋ยวเริ่มฤดูใบไม้ผลินะคะ
อ่า ก็จะเริ่มขึ้นแล้วเริ่มออก
ค่ะมันก็จะ คือตอนนี้เริ่มจะหนาวน้อยลงแล้วไง
อันนี้หว่านเมล็ดกันก่อน
ใช่ค่ะอากาศจะเริ่มอบอุ่นแล้ว
หว่านเมล็ดแล้วก็ออกมานิดนึงเออสวยอะพี่
ใช่ใช่
ดูแบบว่ามันแบบว่า landscape มันกว้างนะเราเห็นแบบ
ใช่ใช่
ธรรมชาติแล้วแบบว่าเวลาเราทำงานเหนื่อยมามากๆแล้วมาเจอแบบเนี้ยโอ้โหแบบ
ได้
เหมือนได้ชาร์จพลังเนาะ
เห็นมุมกว้างๆโล่งๆเนาะ
อืม ใช่ใช่
และภูเขาก็ไม่ได้สูงเกินที่ท่องเที่ยวของเด็กวัยรุ่นที่เขามาเที่ยวกันเองแล้วเขาก็ถ่ายรูปไปลงไปตาข่าไปลงกันแล้วก็ไปลงที่เสี่ยวหงซูบ้างแล้วก็โตยินอย่างเงี้ยนะไอ้วัยรุ่นไทยก็ปัจจุบันภาษาจีนก็เก่งนะแล้วก็โลกโซเชียลก็โอเคขึ้น
อืม ครับ อ่า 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 ครับเขาก็ไปดูในโซเชียลจีนเลยใช่ไหม
เขาก็ ถูกต้องค่ะแล้วเขาก็มาเที่ยวเองแล้วก็ตามมา
อ่ะเราก็มาซื้อตั๋วเข้าแล้วนะครับก็คนละ20หยวนนะฮะ20หยวน นะครับก็มาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านกันนะ อ่ะที่นี่นะฮะนอกจากจะสามารถเดินชมได้แล้วครับก็มีขี่รถ
หมาเขียง
ATV ขี่จักรยานนะครับแล้วก็มีรถรางด้วยตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะ โอ้สวยงามครับมีขบวนรถไฟเก่านะครับผมว่าน่าจะเป็นขบวนรถไฟที่เคยวิ่งจริงๆด้วยนะตอนนี้ดอกไม้ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับเพราะยังอยู่ในฤดูหนาวนะครับเดี๋ยวมาสักช่วงกุมภามีนาช่วงมีนาเนี่ยจะฟูลบูมเลยนะครับดอกไม้เพียบเลยนะฮะ
ก็มีชาวบ้านมาขายของด้วย
ก็ดีนะเป็นการกระจายรายได้นะนอกจากการทำเกษตรก็มีภาคการท่องเที่ยวมาเสริมนะครับ
ใช่ก็เขาก็ร่วมมือกันเนาะระหว่างคนท้องถิ่นนะคะเขาก็ร่วมมือกันแล้วก็ให้มีเขาก็มีรายได้เนี่ยเขาก็จะมีมุมนั่งดื่มกาแฟ
ครับ อืม เนี่ยถ่ายรูปสวยนะพี่ตาลาเนี่ย
อันนี้คือเหมาะนะถ้ามาตอนที่แบบแดดร่มลมตกเนาะมานั่งคุยกันดื่มชาหรือว่ามาปิ้งย่างอะไรกันนะคะ
ครับครับ เออ เขาบอกว่านี่ฮะก็ เป็นจากเซียเหมินนะครับเป็นข้าวนะครับระยะเวลาในการปลูกข้าวนะครับ สัปดาห์ที่ 20 แล้วก็ 20 ถึง 22 นะครับ ใช้เวลา 20 ถึง 22 สัปดาห์นะครับในการปลูก นะฮะโอ้ยก็แปลดีนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานี่ เฮ้ยผมมาถึงจุดนี้ได้ไงวะ
ให้เราขยับขยับ
屁股左右左，来慢慢的往前走， go go，往前走，走起来。好，跟摄影师打一下招呼，hello hello，打招呼，hello hello。好，现在大家不走了，我们停下来不走了，来面向一。
เฮ้ยมาถึงจุดนี้ได้ไงวะ เออเออเออ
ตรงจุดนี้นะครับเขาจะให้เราเต้นประกอบจังหวะเพลงนะครับเพื่อที่จะทำเป็น MV นะครับส่งให้เราภายหลังนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันนะครับของการมาเที่ยวที่นี่เลยแหละครับ
3、2、1，万里跑，嘿，
嘿嘿。
ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณริมทะเลสาบเอ๋อไห่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบริการโดรนครับในการถ่ายรูปคุณมุมสูงนะครับ ก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะครับ ก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้หมดเลยนะ เดี่ยวคู่ action อะไรเอาได้หมดเลยใครไม่ได้แบกโดรนมาตรงนี้มีโดรนให้คุณนะครับ ไม่ต้องกลัวบินเองด้วยนะฮะไม่เสี่ยงด้วยนะฮะ แล้วก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับ นี่เรามาเดินชนบทนะครับ แล้วก็ได้ขี่รถม้าใช่ไหมแล้วก็ขี่
ใช่ นั่งรถม้า <laughs> เราไม่ได้ขี่มีคนขี่ให้เรา
นั่งรถม้า นั่งรถม้านั่งรถม้าแล้วก็ขี่รถไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นหลิวเตอร์หัวเลย
ได้นั่งรถไฟฟ้าเล็กๆที่น่ารักน่ารักนะคะ อยู่รอบทะเลสาบนะคะ
ครับ
ตรงส่วนที่จะเป็นโค้งตัว
อืม
S นะคะ ของทะเลสาบเอ๋อไห่
อืม ครับ
ตอนนี้เราก็คืออยู่ที่หว่างหงเสียวหมาเชอ
ครับ
นะคะหว่างนี่ก็คือสร้างหว่างนะคะคือแปลว่าอินเทอร์เน็ตนะคะ
อืมอืม ครับ
สร้างหว่างคืออินเทอร์เน็ตนะคะหงนะคะคือเป็นสาขา
อืม อืม
ก็คือแปลว่าเช็คอินก็คือว่าเป็นที่นิยมนะคะของวัยรุ่นที่เข้ามาเช็คอิน
อ๋อ เช็คอิน ครับ
กันสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็อยู่ที่ต้าหลี่เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบ slow life
อ่า
ชิลๆ มาถึงนั่งดื่มกาแฟ
ครับ
นั่งชมวิวชมภูเขาแบบนี้นะคะ
อืม
ที่นี่มันจะมีจุดลักษณะพิเศษ
ครับ
นะเขาจะถ่ายโดรนนะคะบิน
มีถ่ายโดรนด้วยนะฮะรวมอยู่ในค่าตั๋วแล้ว
ใช่แล้วก็ถ่ายรูปภาพนิ่งให้เราด้วยนะคะ
อ่า ครับ
เก็บความทรงจำให้เราฟรีๆก็แนะนำเลยนะคะ
อื ม
ถ้าจะมาเที่ยวที่ต้าหลี่
ครับ
ที่นี่ต้องมาตาค่ะ <laughs> นะคะเช็คอินนะคะ
ตาคา วางหงเสียวมาเชอร์แน่โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ต่อไปนะฮะจะ
ถูกต้อง เดี๋ยวเราจะไปดื่มชา
ไปดื่มชาเขาบอกชา3ถ้วยใช่ไหม
ถูกต้องชาสามจอก
ทำไมต้อง3จอกเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวต้องบอกนะคะเดี๋ยวบอกว่าทำไมต้องดื่มชาสามจอกมาถึงที่อาณาจักรของป่าชาวป่ายแล้วต้องดื่มชาสามจอก
เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังกัน ครับ โอเคเราผมคอแห้งนะครับพี่ไปกันเถอะไปกันเถอะไปครับ
ไปเลยโอเค
และนี่ก็คือความงดงามของหวางหงเฉียวมาเชอร์ที่เราพาคุณมาเก็บเป็น bucket list กันนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะพาคุณไปบ้านของชาวป่ายครับไปชิมชาสามถ้วยกันนะครับ ว่าแต่จะมีปรัชญาอะไรซ่อนอยู่นะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ การดื่มชาสามถ้วยของชาวป่ายนะครับ เริ่มจากถ้วยแรกครับจะมีรสชาติขมครับเปรียบเสมือนช่วงต้นของชีวิตคนเรานะฮะที่ต้องล้มลุกคลุกคลานฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในชีวิตครับรสชาติขมของชาครับจึงเป็นตัวแทนของความลำบากตรากตรำเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนั่นเองครับ
อ๋อถ้วยแรกขม อ่า ครับก็จะมีเพลงนะฮะดื่มชาไปดูเพลงไป
เป็นการต้อนรับเรานะคะ ตามสไตล์ของเผ่าปาย
ชาถ้วยที่ 2 จะมีรสชาติหวานครับเปรียบเสมือนความสำเร็จในชีวิตนะครับที่เกิดขึ้นกับคนทุกคนครับ
นัดสไลด์
ว่าอวอนัท
วอลนัทเป็นแผ่นๆบางๆใส่ขิง
อ๋อสไลด์ใช้เครื่องนั้นสไลด์ ขิง กุ้ยผีอบเชยเหรอ
อบเชยอบเชยอบเชยใช่ใช่ใช่
อบเชยปะ ตัวที่สามนะโหยหอม ทุบปะปนกันไปอืม มีปรัชญานะครับมีปรัชญาอยู่
แก้วที่สามก็จะรสชาติทั้งหวานทั้ง
ผม
ขมผสมกันก็คือนี่แหละคือชีวิตที่แท้จริง พวกเราดื่มชาสามจอกนะคะจากเผ่าไปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม อืม ครับครับ
ขอให้ชีวิตของเราเนี่ยราบรื่นสมหวังเดินทางปลอดภัยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะเจริญรุ่งเรืองแบบนี้
อืมพี่ดาราครับผมเห็นไอเนี้ยเยอะมากเลยมันคืออะไรครับเจดีอะไรครับเนี่ย
อันนี้นะคะมันไม่ใช่เจดีย์นะคะ อันนี้มันเป็นชาค่ะเขาเรียกว่าชาหมักนะคะก็คือชาผู่เอ๋อเป็นชาที่เราดื่มเมื่อกี้เนี่ย
ครับ อื ม ครับ อ๋อ
นะคะ แล้วชานี้ทำไมถึงต้องหมักให้เป็นก้อนแข็งๆแบบนี้แล้วไม่มีหมดอายุนะคะ
ครับ
ชาชนิดนี้เป็นแล้วเป็นชาที่มีประโยชน์ที่สุดในบรรดาชาทั้งหมดในประเทศจีนเลยแหละ
อ่า ครับ
ยิ่งไว้นานยิ่งมีคุณค่าอ๋อ
ยิ่งดีอ๋อยิ่งดีอ๋อ
แล้วชานี้นะคะ มันจะไม่หลุดออกมา เพราะมันเป็นชาอัด มันบ่มแล้วแล้วก็มาอัดเป็นก้อนทำไมต้องอัดเป็นก้อนไม่เป็นผงๆ
อ่ะ อ๋อ ครับ เออเพราะ
เคยได้ยินอาหารเส้นทางชามาไหม
อืมอืม
ชามาปู่เต้า
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยชาปลูกเยอะเลยคือที่ปู่เอ๋อหมู่บ้านใบชา
อืมใบชาเลยอืม
แล้วคนทิเบตนะคะเขาหนาวมากเขาไม่มีชากินแต่เขามีม้าเยอะเขาเลยต้องเอาชาเนี่ยค่ะจากยูนนานเนี่ยไปให้ทิเบต
ครับ เออ
แล้วเอาม้าจากทิเบตมาใช้งาน
อ่าอ่า อ๋อแลกกันแลกกัน
แลกกันก็เลยเป็นเส้นทางแลกม้ากับใบชา
อืม อ๋อ
แล้วคราวนี้ใบชามันเป็นใบใช่ไหม
อ๋อ ครับ
มันใส่กระสอบไป
แล้วมันก็หดหกตามทางอ๋อ
มันก็หกร่วงไปตลอดทางพอไปถึงฝั่งทิเบตอ้าว
ครับเหลือไม่ถึงครึ่งแล้ว
ชาหายไปไหนหมดนะคะเขาก็เลยเอาชานะคะเปลี่ยนวิธี
อ่า อ่า ครับ
การบรรจุนะให้มันเป็นก้อนอย่างนี้
อืม ครับ
ไม่เน่าไม่เสีย
อืม
ไม่ไหลไม่หล่น
อืม
นะคะ เป็นแบบนี้
ครับ
นะคะ บางคนนะคะเอาก็อาม่าอากงซื้อมานะคะ ลูกหลานนึกว่าเห็นหลายปีแล้วนะคะ
อืม
โยนทิ้งอันนี้ร้องไห้เลยนะใช่ยิ่งนานยิ่งมีคุณค่าด้านนี้นี่ก็เป็น
โกนเลยใช่ไหม <laughs> ครับ อืม ขาหมู
ขาหมูยูนาน อันนี้คือ
อ๋อ
ดังนะแล้วแพงด้วยนะ
ของจริงไหมเนี่ย
ใช่ค่ะของจริงนะคะ ถ้าเราไปที่ทะเลสาบหลูกูหูนะ
ครับ
เราจะเห็นการถนอมอาหารแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นขานะ เป็นตัวเลย
ฮะ เป็นตัวเลย
แล้วเขาจะต้องทำสะสมไว้ในบ้าน ถ้าบ้านไหนมีหมูเนี่ยนะคะ
อืม
หมูแฮมเนี่ยที่เป็นหมูแห้งเนี่ยนะคะเป็นตัวแล้ววางซ้อนกันเยอะๆบ้านนั้นคือเศรษฐี
ครับ รวยรวยรวยอืม
ใช่ ก็เคยถามเขาว่าเขาทำไว้ทำไมเยอะขนาดนี้เขาบอกว่า
ครับ มันเก็บได้นาน
เวลาลูกสาวแต่งงานค่ะ
อ๋อ
สังคมของเผ่ามัวซัวเดี๋ยววันหลังจะพาไปเที่ยว
อืม อืม
เขาจะฉลองวันแต่งงานลูกสาวนะคะ
อืม
แล้วเขาถึงจะเอาหมูที่สะสมไว้เนี่ย
อืมอืม
มาทำกิน
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่พี่
เป็นพี่สาวนะคะชาวเผ่าปายนะคะก็เป็นคนปายถูอยู่ที่นี่ใส่ชุดประจำเผ่าของเขาเนี่ยสวยไหม
พี่สาว ครับ สวย
<laughs> นะคะ มีความหมายนะคะค่ะอันนี้นะคะของเขาคือลม
อืม ผู้เนี่ยเหรอฮะอ๋อ
ที่เป็นผู้ห้อยลงมาเนี่ยคือลมผู้หญิงคนนี้ดูรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้แต่งงานแล้ว
ครับ เอาดูยังไงฮะดูยังไง
เพราะว่าเขามีผู้อันนี้นะคะ ที่สั้นขึ้นมาครึ่งหนึ่งจริงๆแล้วถ้าใครยังไม่แต่งงานจะยาวขนาดนี้
อ๋อ
ถ้าไม่มีห้อยๆผู้นี้เลยเนี่ยหายหมดเลยเนี่ยแปลว่า
ครับ อ่า
อายุมากกว่าเขานะคะ 1 2แต่งงานแล้ว
อ่า อ่า
แต่ของเขาเนี่ยยังไม่อายุไม่มาก
อ่า โอเค
เขาแต่งงานแล้วแต่ทำไมเหลือแค่ครึ่งหนึ่งเพราะเขาอ่ะสามีเขาเป็นคนต่างถิ่นมองแล้วเขาว่าเอ้ยคนป่ายด้วยกันจะรู้เลยว่าอ๋อสามีคนต่างถิ่นแต่งงานเข้ามาอยู่ที่นี่ชาวเผ่าป่ายเนี่ยเขาจะเรียกเขาว่าชมว่าสวยนะคะ
อืม อ่า ครับ
เราจะเรียกเขาว่าจินฮัวคือดอกทอง
อืม จิ้นหัวอ๋อดอกทอง
ใช่ค่ะ ดอกทองจินแปลว่าทองฮัวแปลว่าดอกไม้
อ๋อ อ๋อ ถ้าเป็นความหมายนี่ก็ดีโอเค
ก็คือว่าใช่แต่คือมันคือดอกฉาฮัวก็คือคาเมเลียบ้านเรา
อืมอืม อืมฮึ ครับคาเมเลียนะโอเค
นะคะ ใช่ใช่นี่คือดอกไม้ของเขาที่สวยงามตรงนี้เห็นไหม
ครับ
สีฟ้าหมายถึงท้องฟ้า สีขาวเหมือนเปรียบเสมือนหิมะที่อยู่บนภูเขาซางซา
อ๋อ อ๋อ
ที่บนภูเขาซางซาที่อยู่ล้อมรอบทะเลสาบเอ๋อไห่เขาจะมีภูเขาหิมะจะมีหิมะปกคลุม
ครับ ลึกซึ้งนะเนี่ยอืมครับ
นะคะ อยู่ด้านนี้นะคะแล้วหันมาโค้งอันนี้คืออะไรคะมาที่นี่เห็นพระจันทร์ยัง
เห็นแล้ว
พระจันทร์สวยไหม
พระจันทร์สวยมาก
นี่คือเสี้ยวของพระจันทร์
อ๋อ
นะคะ มีความหมายแล้วชุดของเขาก็เป็นชุดที่สวยสีสันสวยงาม
ครับ
ดูด้านหลัง
เออ
สมัยโบราณเป็นการปัก
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็คือใช้เครื่องปักไปแล้วนะคะ
อ๋อ
แต่เขาก็ยังอนุรักษ์การใส่เสื้อผ้าแบบนี้อยู่
อืม
แล้วบ้านของเขานะคะก็จะเป็นเหมือนบ้านสี่โจเขาจะแบ่งว่านี่คือบันโซนบ้านหลังใหญ่
ครับ อ่า บ้านใหญ่ บ้านใหญ่คือใครอยู่ครับเจ้าบ้านเจ้าบ้านพ่อ่แม่เอาพ่อแม่
ใช่ค่ะ พ่อแม นะคะ ข้างๆสองข้างนี้นะคะ ก็คือลูกคนที่หนึ่งลูกคนที่สองก็อยู่กันไป
อาอาป้ากับอาม้า อ๋อโอเค อืม
ไม้แกะสลัก
อืมอลังการมากเลยนะฮะอันเนี้ย
หินแกะสลัก หินแกะสลักนะด้านบนจะเป็นหินเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
เห็นไหม นั่นนะคะเขาจะใช้องค์ประกอบพวกนี้
ครับ
มาทำเป็นบ้านของเขานะคะ
อืมตะกี้ผมเดินมาเห็นหินต้าหลี่ด้วยที่เราไปดูเมื่อวานที่มันแบบว่าเป็น
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
หินต้าหลี่ที่แบบว่าผ่าออกมาแล้วเหมือนรูปภาพวาดเลย
ต้าหลี่ซูทอใช่ป่ะ เขาบอกว่าให้เราดูซิว่ามันเหมือนตัวอะไร
ผมว่าเหมือนกวางนะ อืม
เหมือนเสือที่อะไรสิงโตไหม
สิงโตที่มันอันนี้เป็นขน
ที่มันมีเขาอ่ะ ใช
แพงขน่แพงขน
แล้วก็มีลูกตามันเห็นไหมคะ
อ่าฮะ
แล้วก็จมูกมันนะคะ
ครับ
มันเหมือนธรรมเป็นหินธรรมชาตินะซึ่งคนที่ต้าหลี่เนี่ยเขาก็นิยมมากที่ไว้ประดับบ้าน
ครับ
หรือไว้ประดับมหาทางเข้าเนี่ยนี่คือประตูของเขาเข้ามาคือเขาเรียกว่าไม่เกิดการปะทะ
อืม อ่า อ่า
เลยขวางตรงนี้ไว้ก่อนแล้วให้คุณเลี้ยวด้านนู้นลงไปนะคะวัฒนธรรมของบ้านเขาก็คือใช้ไม้แกะสลักใช่ไหมคะเนี่ยเขาก็เป็นช่างฝีมือของเขาอ่ะก็จะแกะสลักพวกเนี้ย
อ่าอือฮึ แกะสลัก อืม ครับ อ่า
นะคะ เป็นประตูนะคะที่เป็นด้านบนด้านล่างแล้วคนนี้คือทะลุนะ
ครับ
สมัยก่อนคือทะลุให้ลมเข้าออกได้
อ๋อ
ใช่แต่ตอนนี้เขาทำเป็นกระจกเข้ามา
ครับ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือบ้านเป็นบ้านไม้กับบ้านปูนผสมกัน
อืม แสดงว่าหลังนึงนี่หลายตังค์เหมือนกันนะฮะ
โอ้ใช่ค่ะว่าเผ่าป่ายจูเป็น ชนเผ่ากลุ่มน้อย
อืม
ในประเทศจีนเผ่าเดียวเท่านั้นที่บ้านสวยที่สุดแสดงว่าเผ่านี้รวย <laughs> รวยมาก
ร่ำรวยรวย <laughs> รวย เรามาเยือนแล้วเราก็ต้องกลับไปรวยนะฮะแล้วคุณผู้ชมดูอยู่ก็ขอให้รวยๆทุกคนเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่โอเคไปแล้วนะคะเจียเจียภาษาไทยเจียอยู่นะคะ
โอเค thank you 谢谢你谢谢你谢谢你
กลับเข้าสู่ The Bucket List ครับ ตอนนี้นะครับเราจะพาคุณไปพบกับ Night Life นะครับในเมืองต้าหลี่กันนะครับ แล้วก็จะไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันได้เลยครับ
น้องครับ
ครับ
ลอง อันนี้นะ ปลาเนี่ย คนท้องถิ่นบอกว่าต้องกินค่ะ
ครับ
เสี่ยวหวงหยู
เสียงหงหยู
มาชนหน่อย
ปึ้
ลองกินดิมันอร่อยจริงไหม
ง
เฮ้ย
อืม มีความหอมมีความกลิ่นไหม้นิด
เขาบอกว่ามันเป็นปลาที่ก้างน้อยแล้วก็ย่างกับเตาถ่านแล้วก็โรยพริกหม่าล่าเขาไม่ได้ย่างกับเตานี้นะ
ๆอืม เขามีเตาตรงนู้นเขามีเตาตรงนู้น
มันก็อาหารมันก็รสชาติแตกต่างกันไป
อืม
แต่อาหารที่มีชื่อเสียงเลยเนี่ย
อืม
แล้วคนจีนทั้งประเทศจีนก็นิยมกินเนี่ยก็คืออาหารเสฉวน แล้วโดยเฉพาะคนไทยนะคะจะชอบอาหารเสฉวนมาก
อ๋อ ครับ
เพราะว่า
แต่ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะพวกหมาล่าพวกอะไรเงี้ยอืม
ถูกต้องก็อาหารเสฉวนเป็นอาหารที่นิยมนะคะอันดับต้นๆก็คืออันดับ2อันดับแรกให้ทายว่าเป็นอาหารของที่ไหน
อืม ตอน อาหารแคนตัน
ถูกต้อง
กวางตุ้งหรือแคนตัน
บรรพบุรุษของเราเป็นคนแต้จิ๋ว
<laughs> ครับ
อาหารกวางตุ้งกับอาหารแต้จิ๋วใกล้เคียงกัน
อืม
เป็นอาหารที่ทำจากทะเลแล้วก็เป็นคนที่ทำอาหารเก่งด้วยคนแต้จิ๋วอ่ะ
ครับผม
คนกวางตุ้งก็ทำอาหารเก่ง
อืม
อันดับหนึ่งเลยนะคะก็คือเป็นอาหารกวางตุ้งในประเทศจีนก็เช่นกัน
กวางตุ้ง แล้วก็เสฉวนแต่นี่ก็มาอีกสองอย่างนะพี่ดาราเนี่ยหอยนางรมนี่
แล้วก็เสฉวน อันนี้อะไรพี่ยังไม่รู้เลย
หมูสามชั้นหมูสามชั้น
<laughs> อ้าวเอาพี่ไปทำอะไรอ่ะ
หมูสามชั้น
<laughs> นะคะ
ผมชอบมากเลยหอยนางรมเนี่ย
ค่ะ
อืม
มาเที่ยวนะคะที่เมืองจีนมีโอกาสอยากให้มาลิ้มลองแบบนี้คุณ
คือมันมีเสน่ห์นะสตรีทฟู้ดราคาย่อมเยาแล้วเรากินอะไรได้หลากหลายนะพี่นะ
ถามว่าสะอาดไหมนะถ้าถามจากพี่เนี่ยไปมาไปเงี้ย
กินมาไม่เคยท้องเสียใช่ไหม
พี่ว่าคนจีนมันก็รอดกันมาตลอด
เออ
<laughs> ใช่ไหมพันกว่าล้านคนเนี่ยเขาก็กินแบบนี้แต่ถามว่าถ้าเราไปกินอาหารที่ทัวร์จัดอย่างเดียวหรือว่าภัตตาคารอย่างเดียวคุณจะไม่สัมผัสรสชาติแบบนี้นะ
ครับ มันก็ เออมันก็อีกแบบหนึ่งเนาะ
เป็นไง
อืม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ต้าลี่แล้วครับที่เนี่ยมันมีเสน่ห์ยังไงที่พี่ธิดาหลานเคยมา
มันมาได้ทั้งปีนะคะที่นี่
อืม
แล้วก็ถ้าเทียบแล้วเนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพนะ
อืม
นั่งเครื่องบินจากคุนหมิงมา2 ชั่วโมงนั่งเครื่องบินมาลงลี่เจียง2 ชั่วโมง45 นาที
อืม
ตีไป3 ชั่วโมง
ครับ
นั่งรถนะคะวิ่งนั่งรถไฟความเร็วสูงมาชั่วโมงเดียวก็มาถึงที่นี่แล้ว
อ่า
ที่นี่มีเสน่ห์เพราะว่า1อากาศเลย
ครับ
นะคะ2เป็นเมืองโบราณนะคะที่สวยงามมีวัฒนธรรมนะคะ
อืม
ทั้งมีวัฒนธรรมเมืองโบราณเมืองเก่า
ครับ
วัฒนธรรมของชนเผ่านะคะอาหารการกินก็ดีถูกด้วย
อ่า ครับ
น่าอร่อยอีกต่างหากนะคะ
เออ
ค่ะแล้วก็วิวทิวทัศน์น่ะสวยมาตลอดทาง
จริงจริง
นะสวยตลอดทางแล้วก็มีอะไรวิวทิวทัศน์ที่หลากหลาย
อืม
ค่าครองชีพยังไม่สูงมาก
ใช่ใช่ของไม่ค่อยแพงนะผมว่าอืม
ไม่แพงนะคะคุณซื้อเสื้อผ้าตัวหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่
แล้วก็ระบบต่างๆนี่ก็สะดวกสบายนะกันอืม
อ๋อใช่เรื่องการจ่ายตังค์นะคะก็รองรับหมดทุกแอปเลยนะคะ
ใช่ใช่
ก็ค่าใช้จ่ายไม่แพงก่อนลำดับแรก 2นะคะไม่เหนื่อย
อืม อืม
ไม่เหนื่อยกับการเดินทางคุณมาสั้นๆ3
ครับ
วัน 4 วัน
อืม
5 วันได้หมดค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา enjoy กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศยามค่ำคืนครับตอนนี้ก็ดึกแล้วนะฮะประมาณจะ5 ทุ่มแล้วก็คนก็ยังเต็มไปหมดเลยเนี่ย
แล้วจะ5 ทุ่มแล้วเอาหมู 3 ชั้นมาให้กินเหรอคะ
จะ 5 ทุ่มแล้ว ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอลุยตรงนี้กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเดินดูบรรยากาศรอบๆนะบางร้านมันก็ปิดแล้วล่ะนะฮะให้ดูบรรยากาศตอนยามค่ำคืนแล้วกัน
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ The Bucket List ที่เรานำมาฝากคุณในวันนี้ครับ สัปดาห์หน้าเราจะอยู่กันที่เมืองจีนครับ จะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับ ขอบคุณ Nihao China แล้วก็หนีเห่าอีซิมนะฮะสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ด้วยครับ รายการ The Bucket List ตอนต่อไปนะครับเอาใจคนติดแกลมนะครับด้วยมุมถ่ายรูปสวยๆในหมู่บ้านโบราณไปซาที่ลี่เจียงครับที่นี่เต็มไปด้วยร้านอาหารนะครับแล้วก็คาเฟ่เจ๋งๆเพียบเลยครับยังไม่หมดครับเราจะพาคุณไปพบกับคาเฟ่ลับนะครับที่มีมุมถ่ายรูปสวยสุดๆครับและไปปิดทริปกันที่สระมังกรดำครับสวนสวยใจกลางเมืองลี่เจียงครับคุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการนะครับได้ที่โซเชียลเน็ตเวิร์กที่ขึ้นไว้ตรงนี้เลยครับแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าไปแล้วสวัสดีครับ